มาลองนึกภาพกันดูสิครับ คุณครูคนหนึ่งในญี่ปุ่นกล้าบอกว่า เกมสยองขวัญ นี่แหละคือคีย์สำคัญในการสอนภาษาอังกฤษ ให้ลูกศิษย์จำคำได้แม่นยำ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกนะแต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง จังหวัดนีงาตะประเทศญี่ปุ่น ที่ใช้เกม P.T. ซึ่งเป็นเดโมสุดลึกลับจากซีรีส์ Silent Hill ที่สร้างโดย Hideo Kojima เพื่อยกระดับการเรียนภาษาอังกฤษ ให้สนุก และน่าจดจำมากขึ้นอยากรู้รายละเอียดไหม ลองอ่านต่อดูสิครับ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่ามันแปลกประหลาดนัก เพราะเกม P.T. ไม่ใช่เกมธรรมดามันคือเกมผีสยองที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกหวาดกลัวและตื่นเต้นได้ทุกเวลาที่เล่นแต่คุณครูคนนี้กลับเห็นโอกาสในการนำมันมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนรู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิสูงสุดตลอดการเรียนไม่ใช่แค่ entertainment แต่เป็นเครื่องมือการศึกษาแบบใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความสนุกกับการเรียนรู้จริง ๆ มาดู วิดีโอนี้กันก่อนเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ https://youtube.com/watch?v=i_7 ใบข้อมูลจากบล็อกของโรงเรียนเอง https://sunan-ss-edu.note.jp/n/n831cb652bdc ซึ่งโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2025 บอกเล่าถึงกิจกรรมพิเศษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่ได้ร่วมกันเล่นเกม P.T. Playable Teaser กันทั้งชั้นเรียนโดยมีคุณครูเป็นผู้นำการเรียนรู้ระหว่างการเล่นคุณครูจะหยุดเกม เป็นช่วงๆ และถามความเห็นจากนักเรียนว่า ตัวละครควรทำอะไรต่อไปดีล่ะ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเพื่อฝึกทักษะการพูดและการตัดสินใจแบบเรียลไทม์ตัวอย่างคำสั่งที่นักเรียนอาจเลือกได้มีดังนี้ Walk around the room เดินสำรวจรอบห้องเพื่อดูรายละเอียดต่างๆ Take a stroll เดินต่อไปตามโถงทางเดินเพื่อค้นหาคลี่คลายเรื่องราว Answer the phone รับโทรศัพท์เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ หลังจากนั้นนักเรียนจะต้องพูดหรือตอบคำถามออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้เกมดำเนินต่อไปจนจบ โดยจุดประสงค์หลักของกิจกรรมนี้คือการให้นักเรียนสัมผัสกับฉากต่างๆ ที่น่าตกใจภายในเกมเช่นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัด ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและความรู้สึกตกใจที่ไม่คาดคิด และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปครับ ความกลัวหรือ jumpscare ในเกมที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ไม่เพียงแต่ทำให้เกมสนุกขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่ช่วยให้นักเรียนจดจำคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นอีกด้วย เพราะเมื่อสมองของเราตื่นตัวและรู้สึกตื่นเต้น เช่นจากการตกใจ มันจะช่วยให้การเรียนรู้และการจดจำข้อมูลต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่น ในชีวิตประจำวันหากเราพบเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น หรือน่าจดจำเรามักจำมันได้นานกว่าสิ่งธรรมดาธรรมดานี่แหละเป็นเหตุผลที่คุณครูคนนี้เลือกเกมนี้มาใช้ ข้อในการสอนเพื่อให้การเรียนภาษาไม่ใช่แค่การท่องจำแต่เป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกในความทรงจำ แต่ที่น่าเสียดายก็คือในปัจจุบัน P.T. ไม่ได้มีให้ดาวน์โหลดเล่นจากสโตร์ออนไลน์ตามปกติแล้ว ตั้งแต่ที่ Hideo Kojima แยกทางกับบริษัทโคนามิผู้พัฒนาเกม ดังนั้นวิธีเดียวที่จะเล่นได้ก็คือการมีเครื่อง PlayStation 4 ที่ติดตั้งเดโมนี้ไว้อยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจทำให้หลายคนเข้าถึงยากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำเทคโนโลยีเกมมาใช้ในห้องเรียน ที่มา Automaton https://automaton-media.com/en/new/japanese-secondary-school-students-learn-english-by-playing-hideo-kojimas-p-t-demo/? Click เท่ากับ v21 LANQMJJBGNRA 2 YXMV4 DG 4 DWWDAJSAE JT 2 GDC 8 FSA 59 Q W 4 5 WC 1 GU 6 AOK OK RQT N D K C R T 6 PG 50 EM_2 PAGVG 56 KP 4 10 YG 7 W สุดท้ายแล้วการใช้เกมสยองขวัญในการสอนภาษาแบบนี้อาจทำให้บางคนสงสัยว่า เหมาะสมไหมที่จะนำความกลัวมาผสมกับการศึกษา หรือมันอาจส่งผลเสียต่อจิตใจเด็กๆได้ ในขณะที่อีกกลุ่มเห็นว่าเป็นวิธีการที่สร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ แต่ที่นี่คือจุดที่มันอาจสร้างความขัดแย้งนะครับ เพราะบางคนอาจมองว่าการเรียนควรเน้นความผ่อนคลาย ไม่ใช่ความตกใจคุณคิดเห็นอย่างไร มันเป็นไอเดียที่ดีหรือไม่ หรือมีวิธีอื่น ที่คุณอยากเห็นในการเรียนภาษา มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันครับ